สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม วันนี้ ก็ Broly อีกหนึ่งเวอร์ชันนะฮะ Super Broly Full Power เห็นกล่องอย่างนี้เนี่ย เกิดจากการขนส่งนะฮะ ของ การขนส่งที่ <laughs> มีประสิทธิภาพของประเทศเรา มีนอนเนนอ่ะ อ่ะ มีนอนเนน <laughs> ตอนสั่งอ่ะ ร้านเขาถ่ายรูปมาให้แบบ เออ สวยงาม พอมาถึงแบบ โอ้โห รูเบลเลอร์เลย แล้วกล่องยับเยินขนาดนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร ข้างในยังโอเค ก็คือถ้ากล่องยับเนี่ย เขาก็จะไม่คิดมูลค่าเสียหายนะ ดีมากครับ เขาดีมาก <laughs> เขาไม่เข้าใจหรือไงของสะสมกล่องมันก็ต้องสวยสิวะ พูดมาได้ของข้างในไม่เสีย เสียแต่กล่อง เอา ไทยๆครับ ไทยๆ เอามาดูหน่อยสิ เช็คเช็คครั้งนี้เช็ค ของ รอบๆก่อนนะฮะ ว่ายังอยู่ดีไหม ตัวฟิกนี่แบบ โอ้ย อ่ะ นิ้วไม่หักไม่อะไรก็โอเคครับ คุณโอเคไหมเนี่ย ผมเป็นยังไง อ่ะ ยังได้อยู่นะ ข้อต่อ ขา เข่า โอเคฮะ ใช้ได้ อุ๊ย อ๋อ เป็นแบบ เปิดบานพับอยู่นะ ข้างหลังเนี่ย อ่า เอาออกเรียบร้อยแล้ว โอเคอยู่เนาะ โอเคแหละ น่าจะถือว่าโอเค ถึง คอจะดูไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ นี่แผงหลัง รอยแผลเป็น เหมือนพอเป็นร่างนี่จะตัวสูงขึ้นแฮะ เวอร์ชันนี้เปลี่ยนหน้านะ เวอร์ชันหัวดำนะเปลี่ยนทั้งหัวยกหัวเปลี่ยน หน้าที่ได้นะฮะ จะมีหน้ายิ้ม หน้าอ้าปาก แล้วก็หน้าปกติ เตะไปข้างหน้าสิ อ่ะ ประมาณ เก้าสิบ องศา เตะไปข้างหลังสิ ติดก้นนะฮะ เตะไปไม่ได้ เตะออกข้าง ได้เท่านี้ เข่า ได้ขนาดนี้ ข้อเท้า ปลายเท้า อ๋อ โอเค เงยไม่ได้นะ ติดหนอกคอ ได้แต่ก้ม อ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ดังนั้นเรามาเทียบความสูงกันดีกว่าครับ นี่ จริงด้วย สูงขึ้น สีผิวต่างจากเดิมด้วย คนเดียวกันปะเนี่ย มันคนเดียวกันไหมเนี่ย รอยสัก รอยสักยัง อ่ะ จุดเดิมนะ นี่จุดเดิม หน้าเหมือนเดิม อ่ะ งั้นแปลว่า broly นี่น่าจะสูงสุดแล้วแหละ อายาเซะ อ่ะ beerus โลกิ กัปตันมาเวล โมริรัน โคนัน สไปเดอร์แมน ไอออนแมน มาร์ค แปดสิบห้า เท่านี้ก็พอ ตัวอื่นไว้เก็บไว้โชว์งานหน้าบ้าง สวัสดีครับ
โอ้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  Whoa, whoa, whoa. Whoa, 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 whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa.